สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีฟาร์มResearcher Point ก็คือ Point สีเขียวๆนี่นะครับ ของเซต ที่จะเตรียมก็คือ นี่ครับ skill ประมาณนี้เลยครับ Botanist Geologic สองอันนี้คือสำคัญมาก แล้วก็อีก skill คือ นี่ครับ skill นี้ ต่อไปเราจะดูวิธีฟาร์มกันเลยนะครับ แล้วก็อาหาร กดใช้ voucher ก่อน นี่ครับ เราจะกินอาหารอันนี้ ก็คือ skill สีเขียว 4 ชิ้น และสีส้ม 2 ชิ้น สีเขียวคือเวลาเราจบภารกิจเนี่ย มันจะบวก Researcher Point ให้อีก 1.2% หรือประมาณนั้นคูณ 1.2 อะไรนั่นนะครับ ส่วนสีส้ม Harvest อันนี้คือ มันจะ cooldown ของ skill ที่เราขุดเนี่ย พวกเห็ดพวกอะไรเนี่ย มันจะ cooldown ไวขึ้น ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมก็มือใหม่เหมือนกัน จากที่ดูคลิปเข้ามา กินไปเลยครับ แล้วเราก็มาหา quest
Having a good evening?
ผมขอแนะนำเป็น quest Investigation นะครับ Investigation นะครับ นี่เลย แล้วเราก็มาหาเลือก quest กัน ผมขอแนะนำให้เป็น map หิมะนะครับ แล้วก็ ผมไปหาก่อน
Having a nice night?
โอ้ quest นี่ครับ ลบออกให้หมดก่อน แล้วเรากดแท็บขึ้นมานะครับ ให้เลือกไปที่ Local แล้วก็เลือกไปที่แมปหิมะ แล้วก็ ติ๊กถูกทุกอันเลย เพื่อที่เราจะหา สิ่งสำคัญ มันจะมีอยู่ดันหนึ่ง ในหมู่ทั้งหมดนี้ พอ น่าจะมีสักอัน หรือสองอัน อ๋อ แล้วก็ผ้าคลุม ลืมใส่เซตฟาร์ม นี่ครับ ผมขอแนะนำเป็นผ้าคลุมเป็น ผ้าคลุมพรางตัว แล้วผ้าคลุม assassin นะครับ มาเลือก quest กันได้เลย ไปที่ quest investigation ผมขอหาแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เจอแล้ว quest นี้นะครับ ที่เราหาก็คือนี่ครับ ตัวหนังสือสีเขียวนี่ Frozen นี่ครับ ตัวนี้เลยที่เราจะไปหากัน รับไป ผมแนะนำให้เลือกเป็นเต็นท์15 นะครับ ส่วนของในตัวไม่ต้องเอาอะไรไปมากก็ได้ครับ ขอแนะนำมีแค่นี้พอ แค่แฟตและดักพอต ขุดกล่องกันเลย นี่ ทางที่เราจะวิ่งฟาร์มคือนี่ครับเราอยู่เต็นท์15มันจะวิ่งฟาร์มลงมาเรื่อยๆนี้นะครับ พอมาสุดแค่ประมาณนี้ เราจะฟาร์มสุดแค่ประมาณนี้เราก็ จะวาร์ปมาที่เต็นท์1โอเคครับเดี๋ยวผมนำทางให้ ที่เราหาตามหากันก็คือนี่ครับ เราจะมาขุดไอ้ตัวนี้ น่าเบื่อพวกนี้จริงเลย ผมไม่ได้ใส่ skill ขุดไวมานะครับเนี่ย นะครับจะได้ทีละ64 64ที่สำคัญคือ เราจะขุดได้4ครั้ง เห็นไหมได้108โอ้ยฟาดไม่โดนฟาด นี่แถวนี้จะมี4ต้นนะครับ แล้วอย่าวิ่งเตลิดนะครับมีตรงนี้อีก1ต้น แล้วพอเราวนครบ1รอบเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราได้แต้ม Researcher Point มาเท่าไหร่ แล้วลงมานี่ก็มีอีก1ต้นนะครับ เฮ้ย เราได้แล้ว วิ่ง นี่เห็นไหมครับ 520 point ขุดกันไปยาวๆเลย แล้วเราก็เลาะมาเรื่อยๆ จะมีตรงนี้อีก2ต้น ตรงนี้จะเป็นต้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะวาร์ปไปเต็นท์หนึ่งกัน เราหมดแล้วก็วาร์ปไปเต็นท์หนึ่ง ที่เราจะมาฟาร์มก็คือนี่ครับ ไอตัวปริศนานี่ครับ โอ้ยโอ้ย นี่ครับ butter ชิ้นต่อไปที่เราจะไปขุดกัน ผ่านทางก็แวะสักหน่อยเก็บ hot drink มา นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ หลายๆคนก็น่าจะรู้ ผมไม่พูดมากดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นรำคาญ ดูตามลายผมฟาร์มแล้วกันนะครับ วิ่งอีกแล้ว ไอ้500 point ตรงนี้จะเป็นต้นสุดท้ายนะครับ แล้ว มันจะมีต้นตรงนี้อีกต้นหนึ่ง แต่ที่ผม ไม่อยากไปเอาก็เพราะมอนมันเยอะ น่ารำคาญมาก ที่เราจะมาคือเราตรงนี้ครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ ที่เราจะมาเลยนี่ เดี๋ยวผมไปเอาอีกต้นหนึ่งให้ดูก็ได้ ใครมาวะ เดี๋ยวผมขอติดแฟลชไปก่อน นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง แต่ถ้าเราเก็บไปเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะมาก่อกวนเรา และผมก็ไม่ค่อยอยากจะมาเก็บตรงนี้สักเท่าไหร่ แหมบินมาแล้ว บินมาแล้ว ยิงแฟลชไป วิ่ง500ผ่านทางก็แวะเก็บน้ำผึ้งก็ได้ครับ นี่ทางเข้ามันจะอยู่อย่างนี้ครับ เป็นรูเล็กๆ แบบทางสามแพร่งเลยครับ มันจะอยู่ทางสามแพร่ง สังเกตคือจะมีต้นกล้วย <laughs> ผมขอเรียกว่าต้นกล้วยแล้วกัน มันจะมีต้นกล้วยอยู่หน้าปากทางเข้า นี่ครับ เสียงใคร แล้วเราก็มุดเข้ามาเลย ตรงนี้ ที่สำคัญคือ นี่ครับ ไอชื่อสีเขียวเนี่ย ฟอร์เซนเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าดันไหนไม่มีนะ ไม่มีขึ้นชื่อสีเขียวอะตรงนี้มันจะไม่เกิดเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ตรงนี้มันจะไม่เกิด และที่สำคัญตรงนี้ มีถึง5ต้นทีเดียว นี่พอหนึ่งปุ๊บลงมานี่ครับ อยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ต้นที่2ตรงนี้ต้นที่3นี่วิ่งแล้วครับ ขั้นต่ำก็500อ๋อ440 420วิ่งอีกแล้วครับ เท่าไหร่ 420 แล้วนี่ครับต้นที่4 นี่ต้นที่5ดูดีๆนะครับอาจจะมองไม่เห็น ถ้าไม่มีหิ่งห้อยนำทางนี่มองไม่เห็นแน่เลยเนี่ย นี่ผมไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยเจอแรเลยเนี่ย และแค่นี้นะครับหมดแล้วแล้วก็เราก็จะกลับไปที่ เต็นท์15อีกทีหนึ่ง นี่เต็นท์15เราจะมาดูกันว่า1รอบที่ผม วิ่งวนไปเมื่อกี้นี้เราได้มาเท่าไหร่ กดตัว H มาเลยครับ หรือ ESC ก็ได้ มาที่นี่ครับ Quest แล้วเลือกมาที่ Researcher Point เลือกปุ๊บ เห็นไหมครับรอบหนึ่ง ผมได้ 8,000 ใน1รอบบนนะครับ 8,000 เวลาก็ประมาณ5นาที6นาที ประมาณนั้น อาจจะมากกว่า ถ้าเราไม่เจอ monster มาไล่หวดนะครับ นี่ครับ 8,000 แล้ว กด ที่เรากินอาหารมา มันจะมาอยู่เอ้าเดี๋ยว นี่ครับ แล้วที่เรากิน skill อาหารมา enchant อันนั้น ก็คือ นี่ครับ มันจะบวก ไปให้อีกสำหรับ skill enchant เมื่อจบ quest จากปกติผมได้ 8,000 ผมบวกมาอีก 1,600 ไงเห็นไหมครับ ไอ้รอบเดียว 9,000 เลย ก็ ผมฟาร์มก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ถ้าใครมีวิธีดีๆไวๆเยอะๆมากกว่าวิธีนี้ ผมก็ยินดี รับคำแนะนำนะครับ เพราะผมก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกัน ผมไม่เห็นคลิปเขาขายทำก็นะผมก็อยากทำตามเขามั่งอะไรมั่ง ถ้าผิดพลาดประการไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับ งั้นฝากกันไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามที่มารับชมกับผม อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยขอโทษครับ <laughs> เด็กใหม่